เอาก็ว่าให้ถามแม่แม่เพราะว่าจะถามลูกชาวข่อยเพราะว่า
เออ
เจ้าว่าสิให้ผัวเจ้าแต่งอีกบ่จังสิกลับเมื่อนี่หรือว่าตามฮีตตามคองซื่อๆสาวน้อยสิให้แต่งคือผู้บ่าวผู้สาวเอากันใหม่นี่บ่หรือว่าเฮ็ดตามฮีตตามคองแบบบ่ให้ลบให้ล้างฮีตคองซุมเจ้าซื่อๆหั่นนะ
Nhà nó phải nhà khom
เราก็หรือว่าเอาแต่
ไปจับน้ำมีแม่และ
ฮีตแต่ของ
นั่น
หีทอง
นั่นนี่
แล้วแต่
เขาและ
แล้วแต่แม่เฒ่าได้ให้เจ้าเว้าแบบตามฮีตเจ้าหั้นแล้ว
เออตามฮีตของเจ้าได้ไหมเฒ่า
กายเฮ็ดคิดเห็นหัวอกลูกๆหั้นแหละที่เขา
หลานเจ้า
ไป
เออลูกหลานหั้นแหละ
ที่ ไปกันปีกันปีปี
หลานเจ้าเนี่ย
หลานเจ้าก็หาคนเลย
น้อยๆดำๆตาดำๆซะเนาะตนเขา
น้ำปีนเพื่อจะตัวถึงยันเจ้า
ขาดแม่ขาดพ่อ
ปตวนเจ้าอยู่
ซ้ำ
จาง
โอ้ยเฮานี่ซ้ำเฒ่าแก่ทั้งนั้นแหละได้ที่มานั่งเจรจาให้นี่
<laughs>
เนาะ
อืม
มาฮอดอันแม่เฒ่าของอ้ายส่วนพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งสอบถามเพิ่นอยู่ตอนนี้ทั้งเมียก็มาก็บ่เห็นดอกอยู่ไร่นาพุ่น
เมียมันเมื่อดอกมันเห็นผัวมันมัน
ปบซ้ำบ่จัก
บ่บ่ปบเรามานำเด้อเฮ้ยมานำแม่ก็เดียว
ฮะ อ่าเราสิไปตามเลยเด้อหา
จะได้มันเบา
ให้น้อง
เมียจะได้
มาเบิ่งบักลาหั่น
อื
ไปเจ้าไปพูดมันเบาดีได้
ม
อืม
บ่เกี่ยวนี้
เมียก็ตีเจาะเด้อ
เด้อเออว่าดีแล้ว
ไปเฮือนเจ้าเจียวคนนะแกทาง
เขาปัวเปล่า
ผู้นี้บ่ลูกเพิ่นน่ะ อันนี้บ่
บ่บ่นี่หั่นลูกไผ่
ไผ่
เออนึกว่าคนนี้ลูกหลานเรา
ว่าเขาปัวแล้วบ่มันเบาดีค่ะ
อ่าสบายดีเด้อแม่เฒ่าอ่าสบายดี
เออสบายดี
สบายดี
โดย มาฮอดเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้
อืม
เนาะโอ้แล้วแล้วบ่ดำไห้ดำนาสุมเจ้าน่ะ
เออแล้วแล้วข่อยหั่น
มีลูกเคยเห็นหน้าคือกันบ่อยู่นี่ก็ดี
บ่ลูกชาย
อืมลูกชาย
อือ
โอ้ลูกชายเฮ็ดหน้าเนาะกับลูกไผ่
เออกับลูกไผ่ข่อยเอาหลาน
มีหลานจักคนเนี่ยหลานลูกชายนี่อันนี้ลูกของลูกชายผู้หนึ่ง
ผู้หนึงหากับผู้หนึงแล้วหาก็เอาเดือนเดือนสองค่ะ
อืม
อืม
และลูกอันของลูกสาวเจ้าน่ะใหญ่ส่ำนี้บ่ลูกของอันเพิ่นน่ะ
เออทิดนมหันกว้างนี่นะเฮ้ย
อืมก็
อื
แล้วคือ
ม
นำแม่พุ่นเลย
อืม
ลูกกกฮะเด้เพราะนั้นแหละลูกกกฮะเด้บ่กิมฮะ
อ่ะสูบยาทวนๆอยู่น่ะบ่
เออ
ลูกชายกกจะบ่น่ะ
ลูกลูกชายกกแล้วนะฮะนี่
โอ้กับเมียเพิ่นบ่น่ะ
เออ
โอ้เพิ่นก็ออกเฮือนต่างหาก
เออ
โอ้เฮือนเรากำลังบักใหญ่ของเมียแล้วเนาะ <laughs> บัดเฮือนแม่บัดคือบ่ได้ใหญ่ส่ำลูกชายซะ
บ่ตะบิดหันข่อยอยู่หั่นแล้วข่อยบ่อยากอยู่นำลูกไผ่แล้วข่อยลงมาอยู่นี้
โอ้
อื
อ๋อๆๆๆ
ข่อยลงอยู่ผู้เดียว
ม ไม่อยากอยู่กับไผ
ๆโดยๆ
เนาะอะหยัง
โอ้ก็แสดงว่าผู้น่ะมีศักดิ์เป็นลุงอันอ้ายส่วนเพิ่นนั่นเนาะ
เออ
ตามหลักหั้นนะพี่น้องเอ้ยเออๆลุงกับน้องเขยเพิ่นหั่นคุยกันอยู่หั่นใครแต่บ่
มากันปัวไก่ปัวแต่ ยาอะไรตาตีอ้าเชียว
เพิ่นน่ะมา ลูกสาวเจ้าน่ะมาแต่เฮิงแล้วบ่
เออมาแต่เฮงเดือนช่องนะเฮ้ย
อืม
ลูกชาว
สองลาวเฮานี่บ่
สองกว่าเดือนเจ็ดทันแล้วแค่
อ๋อเดือนสองลาวเฮาเนาะ
ก็ว่าให้ไปไปขาย
เออ
แต่เดือนสองลาวผู้พี่น้องเอ้ยอันนี้
อืม
ปู่เราขึ้นมาหันเพิ่นว่าลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้ข่อยสิให้ลูกไผ่หันเมื่อเพิ่นเว้า
มันก็เดือน แปดเลย เนาะไอ้นาง <coughs>
อืม
และเมื่อแล้วเฒ่าแก่ทางชุข่อยเว้าว่าคันว่าไก่ตองมาซื้อมาอันนั้นขายเอาหันถือว่าเมื่อ
ขายเมื่อ
โดย
คันว่านั้น ลูกเคยนี่ปกติอะนะย่านลูกเคยหันบ่ปกติ
โอ้
เราไม่ยังแม่นอาแก
อันจักสิ เว้าแนวใดข่อยก็บ่ได้กด
อยู่แน่
อ๋อย้านลูกเขย
ลูกลูกดอก
ทาง
ไปเฮ็ดแนวบ่ดี
เออจะให้ลูกเมื่ออยู่ดอกหันตามใจลูกเลย
อืม
เอาพังเว้านี่โดยพังเว้านี่คือเพิ่นนี่สิให้ทั้งโคตรทั้งแก่เนาะทั้งน่ะหมอซึกหมอซื่อหยังมา
อืม
หึบ่ได้มี
จังแบบ
อืม
มาไถ่เอาลูกสาวหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เออมาแต่ผัวมาแต่ลูกเขยแล้ว
ไพ่สิหับหามาเขา
ผู้เดียวนี่เคยสิหับ
โดย
มาเมื่อได้
คือเฮามาแบบนี้ก็บ่ได้เด้นี่เนาะ
เออ
บ่บ่ได้แล้วลูกเอ้ย
เฮาบัด
เออ
ต้องเมียนเจ้าโคตรเจ้าหยัง
แม่นเฮาบัดคนอื่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเอาเว้าง่ายๆซะ
เออบ่ได้
แม่น
เฮาบัดคนอื่นบ่แม่นคนในครอบครัวเพิ่น
เออหันครอบครัวเพิ่นหัน
ตายบาด
จัง
ปู
นี่
ว่าอืม
เขาแค่แน่ในคำปูก็ได้มามันเมื่อได้ลูกไผ่ก็ดิ
เออ
ต้องปู่ต้องย่า
มันยานพัวติ
เออ
ต้องปู่ย่ามา
ต้องปู่ต้องย่ามา
เออมันบ่ติดอกคันว่าลูกอันนั้นปู่ย่ามามันว่าค่อยบ่ติ
เว้ากับ มาเว้ากับเฒ่ากับแก่ทางนี้เนาะ
ผัวก็ยังนบเอาคือเก่ามันว่าอันนี้ผัวกับลูกพระอันนั้นพ่อปู่ก็ซอยหมอย
เออ
โดยอันนี้สิถามมัน
สิเมื่อได้ใด
โดยสิถามทั้งแม่เนาะ
เออ
ผัวเพิ่นเคยตบเคยตีเพิ่นอยู่บ่ลูกสาวน่ะเคยตบเคยตีลูกเจ้าอยู่บ่
บ่บ่ได้ตีเราเว้าเออ
บ่เนาะ อืม
แต่เราเว้าเราเว้าซะบ่ตินะเราเว้าว่าแม่เจ้าเป็นปอบแนวนั้นแนวนี้เราเว้า
แต่ โอ
อื
ข้อยหั
้
ม
นโธ่ข้อยเจ็บใจแล้วลูกเคยเว้าไปซั่น
คนกินนะนะค่าที่มันสิญาติมันช่างเนาะ
เออ
เว้าว่าแม่เฒ่าเป็นปอบ
อืม
บ่อันตามที่เฮาสัมภาษณ์กับเพิ่นนี่เพิ่นว่าเมียนี่หนีไปนี่ย้อนแบบว่าเฮาทุกข์เฮายากนี่แหละอยู่ไปก็บ่มีหยังดีมีแต่ทุกข์แต่ยากบ่
อืม อืมมีแต่เอาคนลงสมองนะบ่ได้มีหยังคำว่าเฮือนสิอยู่ก็บ่มีอยู่อยู่พุ่นน่ะ
บ่หั่งบ่มี อืม โดยและหนีว่าซั่นเมียน่ะ
เออเมียนี้
อืม
มีแต่ลูก
เออ เออ
เพิ่นน่ะแนวนี้สงสัยเขาบ่อยู่นำเฮาทุกข์เฮายากนี่แหละว่าซั่น
อืมแม่น
แต่เราก็บ่ได้เว้าดอกที่ใดที่ว่าเราว่าแม่เฒ่าหั้นนะ
ทุกอย่างก็บ่ได้ติลูกเอ้ยก็ติผัวหันสิเว้าสายๆอือ
ผัวบ่เฮ็ดบ่สร้างบ่
เออคันเรื่องอันนั้นทุกข์ยากก็บ่ติดอกลูกข่อยความเราอดทนจักปี
ติดอกนั่น
ทุกข์ยากก็บ่ติสู้ไปนำกันเนาะ
เจ้าว่า เออได้ลูกห้าคนแหละ
เออเด็กเว้าจนเจ็บหาย
ยังลูกหันผัวหันยังบ่บ่ทุนบ่เถียงอยู่
โอ้ ไผสิหันที่
อ๋อ
มันว่าอดบ่ล้นทนบ่ได้แล้วแม่เอ้ยข่อยปบมือมันเว้าว่าสิ
เอาผ้าพันโอ้ยขอยานนี่เด้อ ข่อยบ่เมือ คอยข่อยบ่
โดย ๆ ๆ
เรื่องผัวตีหันบ่ได้ตี
เมือชับ
อืม
ผัวหันบ่ได้ตีดอก
แต่ผัวบ่ทุนบ่เที่ยง
อืม
อืม
เราสะชาย
นี่ได้ลูกชายข้อย
โอ้ๆพ่อผู้นี้บ่
เออ
<laughs> ผู้ชายบ่อันนี้ก็ดีหลานนี่ก็ดี
เออ ผู้ชาย
โอ้โธ่จำม่ำอีหลีจักเดือนแล้วบางคำนี่
เออ สี่เดือน
อืมสี่เดือน
มันสิเมื่อบ่แม่มันกินบ่เมื่อดอกมันยาน
อ่าแม่นใหญ่กว่าลูกอัน นางลอยบ่นี่ผู้นี้เนาะ
ใหญ่กว่า
เอ
มันปวดกว่า
อ
ตัวนี้อ้วนกว่า มีชิ้นมีหนังกว่า
จัก เมื่อบ่เมื่อแล้วจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย
เขาพ่อแม่
เนาะ
แม่น
มามามัน
เมื่อบ่เมื่อ
อืม
ไม่เนาะ
ก็ต้องแบบว่าทั้งโคทั้งวงเขาเจ้ามาก่อนเนาะ
เออในนั่นแหละ
อืมเขามา
พ่อแม่เขาเจ้ามานำแ
ลูกเอ้ยอืม
อื
บบมาอ่อน
เออคันใน
ม
มาย่อมแบบนี้เนาะ
นั้นมัน คงสิเมื่อดอกคันว่า
จังสิเมื่อเนาะ
นำผัวโอ้ยมันมามัวดอกมันยานผัว
ผัวมาเอาเนี่ยโอ้ย บ่เมื่อดอก
เฮาเว้าให้นี่ก็บ่เมื่อบ่มันบ่สุดเนาะ
โอ้ย
โอ้ยมันจะเอา
โดยโดยเฮาเฮาบ่เว้าดอกเฮาบ่มีสิทธิ์หยังสิไปเว้าให้ดอก
เออ เออ
ต้องเจ้า
แม่น
เพราะว่า
โคเจ้านะเขาเจ้ามาบ้านเฮาตามฮีตาม
มันแม่นตามฮีตของซุมเจ้าเนาะเฮาสิไปลบอันนั้นบ่ได้ดอกมีแต่ก็พามามื้อนี้ให้แปลว่าให้มันกระจ่างแจ้งให้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นหายข้องใจซื่อเดะ
มาถาม
อืม
อา
นะ
มาถามเฮาก็คิดว่า
ว่า
มาแหละเพิ่นสิเมือนำมันบ่ง่ายเด้พี่น้องเอ้ย
เออก็แม่น
มันบ่ง่าย
เออ
มันมีหินมีคองเพิ่นอีกเนาะ
อืม
เออมันยอมตัวนี้แหละเออ
มันก็ต้องเว้าเรื่องฮีตอีกทีหนึง
อืม
หรือว่าจั่งใดก็
เสียงดัง
ค่อยว่าอีกทีหนึ่งพี่น้อง
บ่คันว่านั่นปู่ย่าทางลูกชาวข่อยก็บ่เห็นหน้าบ่เห็นตาเลยบ่สนใจ
อืม
เพิ่นบ่ผู้บ่อุ้มลูกมาน่ะบ่
เออ
อ๋อนึกว่าทางนี้เนาะ
นั่นแหละลูกกับนนกับอันที่นมแหละ
อืม <coughs>
ให้เรามานั่งก่อนก็ได้
หัวยำยะมา
เจ้าเนี่ยนอนจังมันเก๋เอ้ย
เราดีหัวยิ้มยิ้มยิ้มมามันมันเราดีใจ
เจ้าสอง
อืม
เราเห็นหน้าลูกเราประจัก
หัวยำยะมาใช้ลูกกะ
อะไรดิ
โอ้ยลูกก็ยืนเบิ่งแม่อยู่
ลูกก็บ่แล่นใช้แม่เนาะ
เออ
อืม
เออย่านแม่อีกไอ้โก้ย
ลูกก็ยืนเบิ่งแม่ซนร้อนอยู่
คนน่ะอยากมาเจ้อย่าพูด
ให้เรามาไหนก่อนก็ได้
มาพี่
บอกผู้นายหน่อย
สบายดี
จำบ่าวจอยได้บ่จักนี่
จำ จำได้แล้วยิ้มเปิดยิ้ม
จำข่อยได้อยู่บ่นี่
อื
ยิ้มจะแบบจอย
ม
สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้อันนี้ลูกหลาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้
ผู้ชาย
เอ้ย
เราบอกชัดเจน
บ่ได้ใส่ฮอตโช
ป้าเฮิงแล้วได้เห็นหน้ากัน
โอ้
บ่เมื่อบ่มื้อนี้บ่
บ่แล้ว
บ่แล้วว่าซั่น <laughs> ตายจะมาว่าแนวนั้นบัดนี้อ่า
ลูกเราได้ใช้ส่ง
โอ้
ใส่ส่งให้ลูกเจ้าเอื้อยใส่ส่งให้ลูกเจ้า
หาผ้ามาปิดไว้ให้นี่ เอาผ้าปิดไว้ก่อนก็ได้
บ่ได้เมื่อ
แม่นเพิ่นว่าบ่ได้มือ
ไปตารางเจ้าอันบนเอาแกเรียกันก็จะกูเขาอีกไปเจ้าไปนะใกล้
อืม ป้าได้ใกล้ป้าจุฬาด้วยกันไปไหม
อันปีนพัวเฉยเกยับตะเจ้าไหนตารางเจ้า
อยากไหมนางตาตีเถียงนางเจ้า
บ่คิดฮอดลูกบ่
กินฮอดอยู่
มากิมเจ้าอันเก่ากี่ไหลไง
โอ้บ่เก็บตัวบ่ได้
ผัวเด้ซะบ่คิดฮอดบ่ผัวน่ะ
กินฮอดคือกัน
เออ
โอ้
เฮ็ดได้ซะเคยอยู่
ลูกก็บ่มาหาแม่เลย
เคยอยู่นำกันร่วมทุกข์ร่วมสุขนำกันน่ะ
เออลูก ลูกก็ย่านแม่เฮ็ดได้
คือบ่หาหาแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็อยู่นี่อยู่
เออ เอออันนั้นแหละยังว่าหลานก็ย่านไม่เท่ากิน
กินเรื่องใดอยู่นี่นะ
อีน่ะ
ได้ฟังเราเนี่ย
เรา
เยอะแล้วนะ
เราบ่ เราบ่ลืมก็ไปจักแบบว่าคนมันบ่ลืม
เกม
แม่นเขาบ่เคยอยู่นำเจ้าเด้
มาเกม
<coughs>
เกม
เขาบ่เคยอยู่นำ
เตือไปยานูอยู่ไว้เบิ่งนี่
อันนี้แหละไปออกโรงเอ่อแกอยู่ไฟอยู่หงมอ
อืม
สวรรค์มันตายคืน
ไผลูกเจ้านี่บ่
เออ
แมน
บักหำอันนี้มันก็แข็งแรงอยู่บ่สมบูรณ์อยู่บ่
เอา
ย้าน
เก่า
<laughs> ย้านติครับย้านไผอันนี้
มันจะกระเซ็นนะเนี่ย
เอ๊ะย้านผู้ใด
ย่าไม่เคยเห็น
เอ
อื
อ
มเราบ่เคยเข้ากล้อง
คนแปลกหน้า
เดี๋ยว
ไปบักหำเมื่ออยู่น้ำเอื้อยน้ำอ้ายเจ้าบ่เมื่อบ่ชื่อแน่ได้หมอน้อยนี่
โตโต้
บักล่า
โตโต้
โตล่า
โอ้โตล่า
โตล่าฮอนด้าโตล่า
แมน
อ่าอันน่ะชื่อฮอนด้า
เออ
พินแล้วก็ไอ้
เอื้อยน่ะฮอนด้า
นี่ลูกเขามอมาใช่ไหมหนูอยู่ช่วย
เออ นั่น
โตล่า
โอ้ยลูกของเขาแล้ว
เจ้าเอิ้นลูกเจ้าดู
โกะแม่เนาะ
ลูกดานะ
เฮ้ยหมูด้วยสิมาอยู่บ่
จะไหนไปละเฮ้ยเจ้า
ไปเบิ่งเรา
ปีที่ลูกไข่
ตอนนั้นเขาเจ้าเว้าว่าแล้วไผแล้วมันเลยเด้นัดกันเดือนเจ็ด
เออมันเจ็บ
โดย
กลับมาเอาใหม่แหละ
เดี๋ยวประกลับมาไม่ได้
ต้องเสียหลาย
ซ้ำ
อืม
ซ้ำมาแต่งใหม่บ่บาดนี้นั่น
เออสามารถแต่ง
เออใน
ค่อยจับมันแป้ง
ใหม่แล้ว
นั้นได้
ไหมตัว
ของวิทย์กันเลยเด้
ตายแล้วบาดนี้
วิทย์กำหนดเลยเด้กำหนดเขา
เออ
แต่ก็เบาชื่อไป
พัดเดือนเจ็ด
เขาพัดว่า
ให้ลูกชาว
เออ
เดือนเจ็ด
เมื่อเมื่อไปได้ลูกเอ้ย
อันนี้มันฮอดเดือนแปดแล้วเนาะเฮ้ย
คันสมมุติว่าแม่เล่านี่สิปล่อยให้เราเมื่อนี่ต้องหาผู้ใหญ่ก่อนมาโฮมกัน
เออ
จะได้ก็ให้อีกรัฐบาล
มาเว้ากันลองเบิ่ง
อืม
จัดจ่าใช่ไหม
บัดนี้ผู้บ้านก็สิหายได้บัดนี้
เอ้ยอีลีนะ
อ๋อพ่อบ้านทางนี้ก็สิให้อีก
นายบ้าน
เออแม่น
เออ
เอามาได้ลูกเอ้ย
ต้องมี
เออ
ลายเซ็นเรียบร้อยนะ
ก็เช็ดเรียบร้อยเห็นถึกเรียบร้อยเลย
ใบหับประกัน ของ
เอ้าคือว่า
สัญญากันเลยเด้
คือทางอันลูกเขยจะว่าว่าใบน้ำตาลบ่ทันได้จีกได้แม่เฒ่า
เออใบน้ำตาลน่ะยังบ่ทันจีกหาแต่เดือนเจ็ดนี่มันวิดเลยได้
ยังบ่ทันจิกแต่ว่ามันมีใบสัญญากัน
มันเน็ตเฮ็ดอะไร
ความผัดความหมายเดือนเจ็ด
ด้วยสัญญาเขา
เสียหยาไปเลย
โอ
เออแนวนั้น
้
เอาไปได้
เออ
เขาว่าว่าวิทย์เดือนเจ็ดแล้วแล้วไผแล้วมันใบ
อืม อืม
คือ
น้ำตาลบ่
แนวนั้นได้
ไปเดินพี่จันทร์ไม่
เกี่ยว
คือใบสัญญาพี่น้องเอ้ย
ดังเหี่ยว เดือนแปดแล้วบ่
เออ
ใบสัญญาเพิ่นบคือใบสัญญาคือใบบันทึกเนาะ
อืมแม่น
ง่ายๆซะ
เออ
ใบบันทึกแบบผัวเมียเขาบ่ถูกบ่ต้องกันแล้วสิมีนายบ้าน
อืมแม่น
เออมาบันทึกไว้
อืม
นายบ้านแล้วก็เฒ่าแก่คือแจวดองสองชาตินั่นแหละมาฟังนำกันว่า
แม่น
สองผัวเมียเนี่ยผิดกันแบบใดแล้วก็บันทึกไว้ว่า คือแยกกันอยู่เนาะ
ต้องมาเว้ากันก่อน
เออต้องมาเว้ากันก่อน
อ้อ ภายในวันนั้นวันนี้
แม่น
ภายในเดือนเจ็ดเอาเลยบ่
บ่มาเว้า
อืม
หรือบ่มา
อืมอันนี้เดือนเจ็ดก็จนวิดเลย
บ่มาเว้าหรือว่าบ่มาแบบมาไถ่หรือมาหยัง
แม่น
เออแม่นอืม
เอาหั้นแหละ และถือว่าตัดขาดกันซั่นบ่
เออครับ
ขาดกันเลย
ขาดทันเลยได้นี่นะคันจะแดงใหม่
อืม
<coughs> อันนั้นมือเข้ามามื้อนั้นแนวนั้นแนวนี้เขาเว้า
ถ้าฮิตถ้าฮิตทางเฮาเนี่ยบ่บ่ขาดเลยเนาะ
โดย
อันนั้นเขาเฒ่าแก่ทางเขาเว้าหั่นว่าเดือนเจ็ดจะค่อยผัดเออเขาว่าคือผัดเหิงแท้ผัดเดือนหกซะค่อยว่าบ่ผัดเดือนเจ็ดเพิ่นเว้าแนวนั้น
โดย โอ
เออคัน้ ว่าผัดเดือนเจ็ดแลคันฮอดเดือนเจ็ดแลปอโลเดือนเจ็ดแลชูเจ้าเข้ามามาพี่เด้อเขาว่าเออเขาว่าแล้วมันวิดเดือนเจ็ดแหละ
<coughs> โดย
แล้วสิลาคันว่าว่าวิทย์เดือนเจ็ดแล้วก็คันว่าบ่เห็นชุคอยมาแล้วก็จักได้ไผก็เอาโลด
แนวนั้น เออแนวนั้นได้
เพิ่นเว้าแนวนั้นบ่
แนวนั้นได้
นายบ้านเว้า
เออ
นายบ้านทางเขาพู้นบ่
นายบ้านทางเขา
เออทางเขาเฒ่าแก่เพิ่นเว้าเว้าแนว
แล้วก็สัญญากัน
อ๋อ
นั้น
เอ้าคือสิยุ่งยากแท้
อืม
เอานายบ้านทางนั้นมานำซะบ่
มานำพ่อแม่พ่อเขาก็มา
เออพ่อเขาก็มามือนั่นหั่น
โดยอันนี้ อันนี้คือบ้านนาหว่าเนาะ
เออแม่น
อันน่ะบ้านธรรมพระ
อืม
นายบ้านบ้านธรรมพระก็มา
มา
นายบ้านบ้านนาหว่าก็มา
เออก็มามือรวมมือนั่นหั่น
โอ้มาเฮ็ดบทบันทึกนำกันเนาะ
อื
เออ
เฮานึกว่ามีแต่แบบโคตรวงทางนั้นแล้วก็เอานายบ้านทางนี้มาเฮ็ดบทบันทึก
ม
เออ
ทางเฮาไปเป็นแนวนั้นเนาะ
อืมอืม
บ่จำเป็นต้องเอานายบ้านทางนั้นมานำบัดเขาเจ้าบัดเอามาเบิดทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
อืมเขาบ่มาเนี่ยน่ะ
อ้าวบ้านนี่เด้อเผื่อว่าสิมีแบบอ่าผู้รักผู้ใหญ่เนาะผู้ใดที่ว่าเขาเอาเบิ่งมาชมเพิ่นนี่ตนสงสารน่ะนะอยากให้สองผัวเมียนี่เขากลับคืนหากันกลับไปอยู่นำกันแต่ว่าทางแม่นี่ก็อยากให้เฮ็ดตามฮีตตามคองพี่น้องเอ้ยเออแบบคล้ายๆว่ามาแต่งใหม่มาขอใหม่
แม่น ฮีต
เออ
พอ
ก็แนวนั้นนั่นน่ะ
พอแล้วฮีตแล้วคองก็ได้ติแม่เฒ่าตามพอแล้วฮีตแล้วคองอะนะ
อืมเพราะว่าเขาก็อยู่นำกันลูกเต้ากันเนาะ
มีหยังแหน่ทางเฮาอยากรู้ว่ามีหยังแหน่แบบนี้นะเพื่อว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซอยเหลือเข้ามา
แม่น
แม่
มีหยังแหน่แม่เฒ่าลองเว้าดู
แม่นลูกเอ้ยอย่าว่า
นั่นไหนไป
มีแต่งัวบ่หรือว่ามีเงินนำบ่เดี๋ยวนี้มีคำนำบ่ก็ให้เจ้าเว้าเบิ่ง
เออไหนไป
บ่ว่าติสิซ้ำแต่งใหม่เบิดเลยคำสองบาทงัวสองโตไปเนี่ยนี่เงินเศร้าล้านเนี่ยนี่เป็นจังซั่นติ
แม่นมาทึกมันนั่นดอกเอาดอก
บ่ถูกเนาะ โอ
อ๋อ
้
เนาะอันนี้คนเอากันเลย
โดยจะมีลูกนำกันห้าคนเลย
เอาธรรมดานี่เนาะพอแล้ว
เอาแบบ
ชาวหลานคำบ่ได้ดอก
บ่เจ้าถาม ที่เจ้าถามลูกสาวข้อยแล้วเว้าแนวใด
เดี๋ยวมานั่งนี่สาวหน่อยก็มานั่งแม่ลูกสาวก็ว่าให้
มานั่งกับแม่จ้ะนี่
ลูกสาวก็ว่าให้ถามแม่แม่เพราะว่าจะถามลูกสาวข่อยเพราะว่า
เออ
เจ้าว่าสิให้ผัวเจ้าแต่งอีกบ่จังสิกลับเมื่อนี่
เงียบไปเลย
หรือว่าตามฮีตตามคองซื่อๆสาวน้อยสิให้แต่งคือผู้บ่าวผู้สาวเอากันใหม่นี่บ่หรือว่าเฮ็ดตามฮีตตามคองแบบบ่ให้ลบให้ล้างฮีตคองซุมเจ้าซื่อๆหั่นนะ
เอา หญ้าคอมอุตรานาทีไหมเนี่ย
เราก็นึกว่าเอาแต่
ไว้จับน้ำมีเมและ
ฮีตแต่ของ
นั่น
ที่คลอง
นั่นนี่
แล้วแต่
เขาและ
แล้วแต่แม่เฒ่าใดให้เจ้าเว้าแบบตามฮีตเจ้าหั้นแล้ว
เออตามฮีตของเจ้าได้ไหมเฒ่า
ไปเก่าพี่ยันเจ้าที่ตะบนตลาด
กายเฮ็ดคิดเห็นหัวอกลูกๆหั้นแหละที่เขา
ไป
ลานเจ้า
เออลูกหลานหั้นแหละ
เที่ยว ไปกันปีกันปีปี
หลานเจ้าเนี่ย
ลานเจ้าก็หาคนเลย
น้อยๆดำๆตาดำๆซะเนาะตนเขา
น้ำปีนเพื่ออยู่ตัวจะมียันเจ้า
ขาดแม่ขาดพ่อ
ตัวเจ้าอยู่
ซ้ำ
เจ้าจะไปอยู่
โอ้ยเฮานี่ซ้ำ เฒ่าแก่ทั้งนั้นแหละได้ที่มานั่งเจรจาให้นี่
<laughs>
เนาะ
ตอนแล้วเขาเจ้าเต้ตามเลยหรอก
เดี๋ยวจุ่มไปตามมัน
ข้อยก็จักสิเว้าแนวใด
เรื่องของเรื่องน่ะผู้หญิงกับผู้ชายนี่จั่งใดผู้ชายก็ต้องเป็นฝ่ายมาง้อผู้หญิงอยู่แล้วหั้นน่ะถ้าว่ากรณีแบบนี้เด้
ข้อหนึ่งก็มันวิดเดือนเจ็ดเลย
หั้นเด้
มันบิดแล้วก็กลับคืนแต่งใหม่อีก
ข้อยยอมแต่ตัวนี้แหละอือแต่งใหม่ได้คันเอาแนวใด
คันวิทย์ เนาะคันวิทย์แหละสมมุติว่า
อือ
เขาหาบ่ทวงบ่ทันนี่คันเขามาครอบมาบอกนี่ก็ได้แล้วว่ะ
โอ้คือใครคันแนวนั้นโอ้โหอันนี้บ่ได้เห็นหน้าช้ำนะ
เลื่อนไปอีกเนาะ อา
เออ
แล้วเจ้าโลดเครียดตัวนั้นเดี๋ยวนี้ฝังใจตัวนั้นเนาะ
บ่
<laughs> สิว่าเครียดตัวนั้นก็แม่นเออ
ตาตีลังไงอย่าอ้อ
อืม
ทันบ่ทันได้บ่ได้ก็บ่มาบอกมากล่าว
พี่
อืม
ฮะ
อืม
ตาตี
อันนี้ถอยมอยเลย
มาปู่บ่
จนฮอดเดือนเดือนแปดก็ยังบ่เห็น
อืม
เฮ็ดมามื้อนี้เนาะ
บ่ได้ยินเลยเออหากะหากะเห็น
เออเฮ็ดมามื้อนี้
มื้อนี้
บัดจักมากับไผ
เออ
หากลูกเขยน่ะมาอยู่กับหลานน่ะมา
เออมา
หากสามคนนี่จักผู้ใดเพราะว่าเออเนาะ
จักมาแต่ไสติจักคนอยู่ไส
เออ บ่รู้จักเขาเด้พวกนี้เพราะว่า
เออบ่จักเลยของบ่ค่อยเห็นเนาะ
เออ แม่นอืมเฮ็ดแนวใดซะบาดนี้สิแก้ไขแนวใดตัวนี้
จักแนว
หัวน้อยตัวหนึ่งก็ได้ติเงินฮีดเงินคองก็พอแล้วคือ
ฮีตเรื่องของเนาะ
แม่นมาเฮ็ดบทบันทึกอีกก็สิได้เสียอีกเดะนี่เนาะ
ให้เขาจะอยู่นำกัน
ได้เสียให้นายบ้านอีกเดะนี่
เออ
เออเสียได้
บท
บท
บันทึกสองฝั่งสองฝ่ายนี่ได้เสียนี่คือเอิ้นเอาคนเท่าใดบาดนี้
สมมุติว่าคัน
บทบันทึกมันเสียอยู่แล้ว
คันว่าให้ลูกข้อยเมื่อเนาะเดี๋ยวนี้หั่น
โดย
ลูกข้อยก็ยังบ่หันเมื่ออยู่
ยังบ่หานเมือ
คันมีคนเล่าเฒ่าแก่เฮ็ดใบบันทึกรับชีวิตได้
โดย
คันได้ลบเมื่อเลยได้
สำนัน
แม่นๆๆ
คันอันนั้นพ่ออันปู่ย่าบ่รับชีวิตอันนั้นลูกข้อยนี่ลูกข้อยก็ยังบ่บ่หันเมื่ออีก
อ๋อ
แม่น
เออแนวนั้นได้
แม่นๆถึกเป็นหยังมาเนาะ
อือ เออ
อือๆๆ
ก็แม่นนั่นแหละเราก็เป็นห่วง
คันว่าปู่ย่าว่าเอ้าลูกเอ้ยเป็นจั่งใดก็ข้อยรับ
อือๆๆๆเข้าใจๆ
ยอมทุกสิ่ง
ลูกข้อยชงสิบ่เมื่อ
แม่นตามหลักมันก็ต้องเป็นแนวนั้น
อืม
ก็ต้องมีทั้งคนทั้งนั้นมารับรองเอา
เออก็แม่น
ว่าผู้นี้สิเมืออยู่เป็น
แม่น
อันนี้ว่าสิเมื่อโลโลแล้วโก้ยยอมได้ลูกเอ้ยคันแนวนั้น
ลูกเป็นหลาน
อืม
อืม
หัว
เข้าใจก็ต้องเป็นแนวนั้นแต่ว่าเรื่องฮีตเรื่องคองเจ้านี่นะบาด
อืม
เออเอาเรื่องฮีตเรื่องคองนี่ตอนนี้
นี้ อยากได้แนวใดแบบใด
ยังยังตัดสินใจบ่ได้ตัวนี้หั่น
แน่
ยังเว้าบ่ได้
ยังมีอ้ายมีน้องอีกคนก็ยังมี
ยังมีอ้ายมีน้องได้คันเว้าผู้เดียวก็ยังยังเว้าบ่ได้
ผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยแนวใดซะบาดนี้
เออคันเจ้าว่างัวก็ว่างัวเนาะเราก็นั่นก็
เราก็บ่ได้ถือผู้เดียวหั้นนะ
อืม
นั่นก็ว่าไป
ต้องปรึกษากันก่อนเนาะ
ต้องปรึกษากัน
เออแม่น
ต้องปรึกษา
ก่อน
อืม
กันก่อนมันใด
เลยเนาะ
ของมันมีคน
เอื้อย มีเอื้อยมีน้องเนาะ
เฒ่าแก่อยู่นี่เนาะเฮ้ยมันสิอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออ
แม่นแม่น
เออ
คนก็ถือ
เจ้าสิตัดสินใจเลย
แต่ว่า
คือกัน
ก็บ่ได้
เออ
โดยแต่ว่าถ้าว่ามีเฒ่ามีแก่มีนายบ้านมาแล้ว
เออแม่น
มีการจัดตั้งมาหั้นนะเขาต้องมาเฮ็ดบทบันทึก
เออ เออ
สิเฮ็ดใบน้ำตาลใหม่อยู่บ่
บ่
เฮ็ดแต่บทบันทึกเนาะ
เออมีแต่ใบ
รับประกัน
เออ
บันทึกหั่น
เขาเอาเงินอยู่แล้วบทบันทึกนี่เท่าใดนี่ฝั่งเท่าใดนี่เขาเอานี่ทางนี้นะเขาเอากันเท่าใด
เออ ใบบันทึกก็หกหกนี่นะเฮ้ย
ใบบันทึกพี่หันจักเลยเด้อ
จักแสนเขาเอาน่ะ
ล้านหนึ่ง เออ
บ่ว่าบ่ฮอด
เป็นล้านบ่
ที่ใบน้ำตาลหกแสน
หกแสนอืม
เออหกแสนบ่ แม่แม่แม่ตามใบมันถึกก็หกแสน
บ่ล้านบ่ฮอด
ใบบันทึกหันคอยยังบ่ฮู้ว่า
คือกันน่ะ ยังบ่ฮู้ตัวนั้นหั่น
อืม
ประมาณสองสามแสน
มากกว่าเด้อ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
แต่
ฮู้คือกัน
ถ้าถ้าแถวบ้านที่ข่อยได้
เออ น่าสิประมาณสามแสนทางบ้านเฮาเขาเอาคนละสามแสน
แม่น
ฝั่งละสามแสนเขาเอาน่ะ
เออ
เด้อ
อยู่บ้านเฮาได้
สวรรค์ไอ
เซโน
เซโน
พี่น้อง
เจ้าเบิ่งดูแม่เฒ่าเขาอยู่เซโนพุ่นนี่
เลยเซโน
ทางมานี่ซ้ำใดเจ้าว่าอยากให้ลูกสาวเจ้าลูกเขยเจ้าคืนหา
ย่างมาอีก
แต่ว่าแต่เซโนไปก็สามลักคุณ
กันนี่ จากเซโนออกไปอีกเจ้าสามหลัก
บ่แม่นใกล้ๆนะยัง
อืม
สิงมเมื่อยอีกบ่แม่นง่าย
ปาโหลดไว้อยู่นี่เบิ่งดูนี่
อยู่พุ่นเด้
บ่มีฮอดคนเบิ่งชาวว่าทิ่มมาอยู่ในกลางทางหารถก็ดี
มันมาบ่ได้
เออ
เขามาบ่ได้บักย่างมาเนี่ยก็บักไกลๆนี่
คันชิเจ้าไปทางครัวจมเขาบ้านโนนทางมีมาได้
เออ
ขัวจมทางใดอะน่ะ
ครัวจมทางนองเบนใหญ่
โอ้ยสบายทุกคนเลยลูกเอ้ย
เออทางนั้นสบายเข้าฮอดพี่โลด
เขานองเบนใหญ่แล้วก็เขาโนนทางมีแล้วก็มาบ้านเฮามีครัว
มี
เอ้า
เออมันมีครัวใหญ่
สบายในครัว
ห้วยหยังซะที่เฮาลงก็ขัวจมคือกันล่ะวะห้วยใหญ่ๆน่ะ
เออ
เดี๋ยวมาทางหัวจมได้
บ้านหนองเบนล่ะวะอะน่ะ
มา
มีแต่น้องเบนอันเดียวแหละมีครัวจมทางบ้านกระเบา
ก็หั้นแหละหนองเบนตัวนั้นล่ะวะ
มาหันแหละยาก
อ้าวยังว่าบ่ได้อีก
มาบ่ได้แล้วรถใหญ่เด้บ่แม่น
เด้มันมา มันติดตรงนี้นะ
มันมีแต่ดินนั่นดินดากดินนั่นเด้
เออติดขี้ตม
ขี้ตม
โอ้โดยๆๆโอเคพี่น้องเอ้ยตามเลยเนาะตามฮีตตามคองพี่น้องเอ้ยเว้ามันก็บ่มันบ่สุดมันบ่จบ
มันค่ำแล้ว
รอให้เพิ่นปรึกษากับพี่น้องเพิ่นเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เฒ่าแก่เพิ่นนั่นแหละเนาะทั้งแม่เฒ่าแล้วก็บ่สุดอยู่นี่แล้วว่าบ่ได้ดอกต้องถามกันหลายคน
ต้อง ปรึกษากันก่อน
เพราะเราบ่ได้ตัดสินใจคนเดียวหั้นนะ
มีเบอร์โทรอยู่
แม่น
เนาะ
อืม
คันจะมีเบอร์โทรเฮาก็สิขอเบอร์โทรไว้จะปรึกษากันแล้วเฮาก็สิ
โทรมาถาม
โทรมาถาม
เออ
อืมแล้วเฮาก็สิบอกอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าแจ้ง
สิแจ้งทางนั้น
ทาง
ทางนั้น
อืม ทางนั้นมาเบิ่งเนาะ
เด้อ
มีแล้วว่าเบอร์โทรเจ้า
เฮาสิแจ้ง
เจ้าจดเมียนโลดนี่นี่
เฮาสิแจ้งผู้ใหญ่ทางนั้นเด้อแม่เฒ่าเด้อเฮาสิแจ้งผู้ใหญ่ทางนั้นเออเฮาสิแจ้งผู้ใหญ่ทางนั้นประสานผู้ใหญ่ทางนั้นให้ว่าทางนี้นี่เพิ่นอยากได้แนวนี้แนวนี้ตอนนี้ตามฮีตามคองเพิ่นหั้นน่ะว่าสิมีหยังแหน่หั้นน่ะเนาะ
โทรมาถาม
ฮีตคองทางนี้สิโทรมาถามเบิ่งอืมค่าสินสอดเท่าใดงัวจักโตแบบนี้หั้นนะประมาณนั้นสิมาถามแบบนี้งัวตัวหนึ่งก็ได้ติตามฮีตตามคองซื่อๆเนาะกินฮีตหั้นนะ
กินฮี กินฮีแบบว่า
เล็กๆน้อยๆเนาะ
ถ้า
ให้ผัวเมียเขากลับไปอยู่นำกัน
ถ้าคือบ้านที่คอยเนี่ยแบบว่า อันนั้นพิษแล้วก็แบบกินฮีกินหยังจำผีจำหยังแล้วก็แล้วแบบนี้นะก็กลับไปอยู่นำกันแต่แบบผัวเมียยังบ่ได้หย่าขาดกันเด้
คัน แม่น
สิเป็นแบบนั้นได้ฮีที่เฮา
เนาะอ่าตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่อะไรห่างได้มันค่ำมันมืดทางเฮาสิเมื่อแล้วเนาะ
บ่
เฮาสิบ่เห็นหง
เขาผัด
เออ
เมื่อเด้
เขาผัดเองนะว่าเดือน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ทางยาก
เองเดือนเจ็ดเขาว่าถ้าบ่เห็นเดือนเจ็ด
อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาๆ
เออเขาเว้าในนั้น
โดยโดย
อือ
อ่าสบายดีแน่สาวน้อย
เพราะว่าคันวิทย์เดือนเจ็ดแล้วก็
สบายด
สบายดีให้แน่แม่
ี
เออสบายดี
เฒ่า โดยโดยเออสบายดีเป็นอยู่เนาะแม่เฒ่า <laughs>